สวัสดีครับ ก็หายกันมานานเลยเนาะ พอดีภาพก็ไปทำอะไรมาส่วนตัวมานั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ ส่วนเจ้าคลิปนี้นะครับ มีการอัปเดตของ mod ที่มีชื่อว่าคาคาพินะครับ หรือว่าเจ้าเฟอร์รี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกตัวอะไรแมวหมาเลยอะไรผมจะเรียกเขาว่าเฟอร์รี่เลยเจ้าเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าคาคาพิเนี่ย คือได้มีการอัปเดตอ่าอัปเดตเพลงใหม่ขึ้นมา น่าจะสองเพลงมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มี dialogue ใหม่ขึ้นมาเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ผมจะมาเล่นให้ดูเฉยนะครับผมก็ว่ามันจะเป็นยังไงการอัปเดตใหม่ของเจ้า mod ของ Kapi week นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับอะไรเรียบร้อยก่อนนะ โอเคปรับเสร็จแล้วเดี๋ยว ทุกคนคงไม่อยากจะดูมามามาดูภาพเล่นเจ้าไอ้นี่หรอกเนาะอะไรนะไอ้ week แรกๆเนาะเดี๋ยวภาพจะมาโชว์อะไรนิดหน่อยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปข้ามไปเพลงใหม่เลยดีกว่า นี่โฉมใหม่โฉมใหม่ โย่ long time no see taking you new girlfriend on a date บาบาก็เป็น dialogue เดิมนะครับ ส่วนส่วนแรกๆก็เป็น dialogue เดิม แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดนิดหน่อย คือผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง art หรือเปล่า เรื่อง art หรือเปล่าวะ รู้สึกทำไมมันต่างจากเดิมหรือเปล่า ไม่น่าหรอกมั้ง แล้วก็ girlfriend นะครับ girlfriend ได้เปลี่ยนชุดใหม่นี่นี่ girlfriend เปลี่ยนชุดจากชุดปกติเป็นเหมือนแบบชุดเดินห้างหรืออะไรสักอย่าง นี่ก็เป็น dialogue เดิมนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูช่อง Thanks for watching ก็เขาเป็นคนที่ทำคอนเทนต์เก่งนะ ก็แค่นั้นแหละ เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวภาพจะเล่นเพลงเก่าไปให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็แล้วก็ไปดูอัปเดตใหม่กัน โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับเพลงที่สอง คือ Beat Over Heaven ก็หลังจากนี้ก็คงน่าจะเป็นการอัปเดตใหม่แล้วล่ะ รีมี cutscene เมื่อกี้เหมือนแบบเจ้าคาคาพิมันเครื่อง ดี ดี อาร์ เหมือนเริ่มจะพังหรือเปล่าวะ เห็นมันทุบๆอะไรของมัน โอ้ พวกนายสองคน ไม่เอาน่า มันก็เห็นเห็นชัดอยู่ว่าฉันชนะนาย ฮ่าฮ่านายนายล้อฉันเล่นแน่ๆอะไรทำนองนี้เนาะ <laughs> ไม่ชอบหน้าว่ะโอเค งั้นฉันจะแสดงนะให้ให้นายดูเอง ใช่ป่าวะ เออ นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ ไม่แน่ใจอู้อันนี้ผมก็ไม่ได้มาไอ้นี่เนาะ ไม่ได้ลองมาเล่นก่อนเนาะ ก็ first ทำกัน ผมรู้สึกชอบทำนองเพลงใหม่นี้ ตึ๊ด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 ครับพี่ ครับพี่โกรธ น้องโกรธ เฟอร์รี่โกรธ อาจจะดูแปลกๆหน่อยเนาะเพราะว่าภาพใช้ดาวสกอร์ ถ้าใครไม่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยเนอะ อืม เพลงมันชิวๆอ่ะ ส่วนตัวนะ ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงแบบการเล่นนะแบบหมายถึงแบบฟังมันฟังดูชิวๆอ่ะ เฮ้ยชอบชอบชอบจังชอบมันเนี้ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเสียงอะไรมองไม่ทัน อ๋อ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 ก็ ก็อีกรอบเนาะขออภัยกับเสียงคีย์บอร์ดนะ คือภาพไม่รู้ว่าจะเอาวางไมค์ไว้ไหนเลยจริงๆคือมันเสียงไมค์ก็ดูดอะ รู้สึกว่าน่าจะมีเพลงต่อไปนะ เดี๋ยวรอรอดูกันเนาะ เออใช่ใช่มีเพลงต่อไปใช่ภาพภาพลืมภาพลืม ก็ไปดูแอบแอบแง้มแง้มมานิดนึงแอบแง้มแง้มมานิดนึงจาก YouTube ช่องอื่นเนาะ แง้มดูมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้ฟังเพลงหมด <laughs> นี่สคริปต์ พัมโอ้ยพัมตาตาฟ้าอยู่เลยเหรอ พัมอยู่ฝั่งขวาเห็นไหมครับ ตาตาฟ้าอยู่เลยจากจากอะไรสักอย่างถ้าใครไปดูมันเนาะจากอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้อะที่มันอยู่ในบ้านผีสิง ดูดูเหมือนว่าเครื่องเต้นของฉันจะได้รับความเสียหายพอสมควรเลย ฉันควรที่จะเบาลงสักหน่อย <laughs> นี่ นี่มันนี่มันโคตรบันเทิงเลย พูดจะ girlfriend แล้วก็คนคนก็มาอีกเพียบ คนเริ่มมามุงกันละ แล้วก็ arcade ก็จะปิดในเร็วๆนี้ด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ no และ arcade ไม่ไม่ช้าก็จะปิดแล้ว ถ้างั้นอีกเพลงไหมล่ะครับพี่ เอิมก็ได้ หวังว่าครั้งนี้ฉันจะทำให้เธอปลื้มใจนะ <laughs> ไอ้เจ้า Kapi นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เนาะก็พยายามจะจีบ girlfriend เนาะ โดยการโชว์ skill ในการเล่น ดี ดี อาร์ งั้นมาตัดสินกันเลย ถ้าภาพไปไม่ผิดนะ น่าจะตัดสินมั้ง ไม่เอามือแล้วนะ
Three, two, one, go!
โอ้โหนี่เร็วว่ะ อุ้ยเร็วมากเลย ชิบหายแล้วไง เล่นได้ไหมเนี่ย เหงา ถ้าสังเกตดูดีนะครับ Kapi เขาจะทำแอนิเมชันตอน meow ก็รอรอไปเนาะ รอรอมัน meow อีกรอบนึง อย่างนี้มันดิ เล่นมันดิ เหมียว นี่กดทันด้วย รอที่ อือหือ จะรอดไหมเนี่ยกู เหมียว ตอนแรกมองมันเป็นหมาจริงๆนะ คือมัน ขนมันให้อารมณ์หมามากอะ แบบหมาป่าอะไรเงี้ยเท่ๆ หืม ช้าลงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงใครวะ เมื่อกี้เสียง boyfriend วะ เหมือนมันน่าใช่เสียง Kapi อะ ผมมองแอนิเมชัน boyfriend ไม่ทันว่ะ ตะเกียบเหมือนมันทำอะไรปะวะ เหมือนชูสองนิ้วปะวะ ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมตั้งใจมองโน้ตอยู่ เดี๋ยว พูดถึงแมวก็เห็นขวาล่างไหม เดี๋ยวรอเราเลื่อน รอกล้องเลื่อนไป ซ้ายก็มี นี่ไง แมว แมวตัวเล็ก เห็นไหม ขวาล่าง หายไปละ หลุดสมาธิไม่ได้เลย ไอ้ <laughs> แล้วก็ไฟดับ โอเค สำหรับ mod Kapi ก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์เนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็กด dis แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ตามปกตินะครับว่าผมต้องปรับปรุงตรงไหนตรงไหนไหมอะไรยังไงไหม ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับผม